รถควายรถงัวเขาพี่น้องอ้วนๆเลย นายห้างเขาก็ห่มท่าซื้องัวเพื่อเอามาส่ง แก่มาส่งดิ แก่มาส่งเวียด แม่นบ่ หรือเอามาขาย นี่พี่น้อง เดี๋ยวสอบถามมันก่อน เพิ่นเอามาส่งหรือเอามาขาย พ่อพันธุ์เนาะ ลูกบอกยังเหรอพ่อเพิ่น
เจ้าบ่ได้เอาไป
โอ้ มีพอดีเนาะ โอ้ พ่อพันธุ์ได้พี่น้อง แข้งขาก็ดีอยู่ สูงร้อยเท่าไหร่เนาะ
140
ร้อยเกือบสี่เนาะ 103 เกือบ 104 พุ่นเลย แต่ว่าบ่ได้วัดพี่น้อง ในสายตา จักปีเลยเหรอ ปีกว่าบ่เหรอ
ปีสองมันได้เต็ม
โอ้ ปีที่สองมาเต็มพี่น้อง โอ้ ถ่ายผมเลย ไข่สองไข่เนาะ เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เด้อพี่น้อง แข้งขาดีเด้ เนื้อหนังดีอยู่นะ เขาก็เปิดดีพี่น้อง สำหรับเฮ็ดพ่อคุ้มฝูงได้อยู่พี่น้อง เปิดไว้หลายเลยราคาเพิ่น 33,000 นี่เนาะ นี่พี่น้อง ราคาต่อรองได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจจะได้เฮ็ดพ่อพันธุ์แล้วโทรมา เบอร์เขามีเบอร์บ่ล่ะ ศูนย์หยังเนาะ ศูนย์หยัง
ฮะ
บ่บ่
เก่าค่อยแม่ที่อันนั้น
แต่มันโดนเลยเด้ ลืมเลยเด้ จำได้บ่เฮานี่ จำบ่ได้เนาะ เพิ่นจำเบอร์บ่ได้พี่น้อง ห้อยหยังก็ชื่อเฮา ห้อยสันเนาะ ทางบ้านใด บ้านนาดี ห้อยสันบ้านนาดีพี่น้อง เพิ่นจำเบอร์บ่ได้ ผู้ใดอยากได้ก็โทรมา เอิ้นมาเบิ่งเอาพี่น้อง อยู่บ้านนาดี บ้านนาดี ห้อยสันบ้านนาดีพี่น้อง เป็นพ่อพันธุ์ ราคา 33,000 บ่เพิ่นว่า ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ แม่สาว สาวน้อย โอ้ หางยาวดีเนี่ย เท่าใดราคาเปิดไป
14 ครับ
14,000 นี่เนาะ เป็นควายเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาเลี้ยงอยู่ 14,000 ราคาต่อได้ ใส่อีกหมู่หนึ่ง นี่พี่น้อง 14,000 อันนี้ตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับ โครงสร้างดีแต่มาจากจอยนิดหน่อย
ตัวผู้สูงดีพี่น้อง แต่ว่าหันจ่อย
11,000 ตัวนี้
ราคาอยู่ที่ 10,000
ครับ
10,000 นะพี่น้องเด้อ
เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ครับ
เฮ็ดพ่อพันธุ์ 10,000 เป็นควายเถิก ตัวนี้เถิกได้แม่ตัวนี้
เถิกคือกันครับ
เถิกคือกันเนาะ
11 ครับ
ตัวนี้ 11,000 เนาะ
11,000
11,000 พี่น้อง 11,000 ราคาต่อรองได้พี่น้องเนาะ เพิ่นว่าควายถูกพี่น้อง
คนสามก็ได้ครับ
เนาะ ยกสามมีส่วนลดหลายเนาะ
หลายครับ
เอามีสามตัวเนาะ
สามตัวควายเนี่ย
เอาห้อยไผ่พี่น้องว่านอน เบอร์ติดต่อเบอร์
083
083
535
535
9892
9892 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้อง
คือผู้บอดให้ตลาด
ม้างหลังคาเพิ่นแล้วบาดนี้ หลังคา หลังคา เออ ข้าแนมเบิ่งแต่ผู้สาววะ เฮ้อ เฮ้อ ข้าแนมเบิ่งตั้งแต่คนเขียนนี่เดียวนี่ เขาคนเขียนงามเนาะ เฮ็ดไดสั่น <laughs> หลังคาบ่ได้เบิ่งตัวเนาะ
ไป ไป
เออ โอ้ เห็นผู้สาวบ่ได้เด้อ ห่างร้อน โอ้ย แม่ไปซ่อนรถเพิ่นได้หันหน้านั่น โอ้ ตาย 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 โอ้ นี่ล่ะคนงามมาเขียนมาเลย ในห้อยก็อยากเบิ่งแต่ผู้สาวเด้ แนมบ่ได้แนมเบิ่งทางนี่เนาะ เนาะ เนาะ
ข้อยว่าอยู่อ้วนขึ้น
บ่
เขาสิสน เขาสิเบิ่ง
บ่
แล้วมื้อนี้
โอ้ ในห้อยก็อยากเบิ่งเนาะ ข้าแต่เบิ่งผู้สาว บ่ได้เบิ่งหลังคาพี่น้อง ส้นพอดีเลยทั้งเทิงนี่
แล้วรถมันจะว่ายากไป เอาไปใส่ละ ไป
ควายเวียดนามพี่น้อง ทั้งสองตัว
หายาก
60,000 กว่า พวกนี้ผุนแม่พวกนี้ นี่ก็ตัวเถิก ตัวเถิก ตัวแม่นี่แม่พวกนี้นี่แม่ ตัวนั้น เขาจะเอาไปเวียดนามมาเด้อพี่น้อง คนแรกได้ 61,000 บ่ โอ้ แม่นี่ มันมีลูกบ่หรือมันหมันเลย เออ ห่างร้อน
3 ปี
โอ้ มันหมัน มันมา 3 ปีละ โอ้ มันมา 3 ปีแล้วเพิ่นว่า
มัน 8 เดือน 9 เดือนบ่ลูกนะ 9 เดือนนะ
รถเวียดกำลังมาพี่น้อง กำลังแล่นเข้ามา ไปที่เขาซอยใด นี่พี่น้อง เวียดนาม มาแล้วพี่น้อง 10 ล้อ มายัดเอางัวพี่น้อง 10 ล้อ มื้อนี้บ่ได้เอาลูกมา เอาแต่แม่ มีแต่แม่มา เพราะว่าตลาดนี้ ตลาดบ่ใหญ่พี่น้อง เพิ่นมารับซื้ออยู่ตลาดอันหลัก 7 พี่น้อง หลัก 7 มื้อนี้งัวบ่หลาย เอาแต่แม่มา ลูกบ่ได้เอามา ยัดถึงงัวทั้งควาย เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าเพิ่นได้หลายปานใดมื้อนี้ ส่งออกเวียดนามพี่น้อง 10 ล้อพี่น้อง มารับซื้อทุกตลาดในเขตพังโคน สว่าง วานอน อากาศ นี่พี่น้อง งัวต้องใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ บรรจุได้เกือบ 50 โตนี่นี่ เนาะ ยาว เดี๋ยวเบิ่งมันสิเต็มบ่มื้อนี้
พ่วงละ 26
ไป ขึ้นไป ขึ้นไป ไปเที่ยวเวียด เจิบ สงสัยสิได้ยัดถึงอันงัวถึงควายรถเดียวกันพี่น้อง เพิ่นยังสิไปแยกอีกต่างหาก เพราะว่ามื้อนี้มันตลาดบ่ใหญ่เลย ซื้อบ่ได้หลายพี่น้อง ซุมรถน้อยเขาเจ้าก็แก่ไปส่งอยู่ก็หลายเที่ยวอยู่ นี่พี่น้อง เวียดนามมารับซื้อควายอยู่ทางอันตลาดหลักเจ็ดพี่น้อง มื้อนี้ตลาดหลักเจ็ด ได้ควายหลายตัวอยู่พี่น้อง นี่แม่นเบิดเลยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเน้นอ้วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ควายจ่อยเพิ่นบ่ซื้อเด้ เพิ่นซื้ออ้วนๆ เพราะว่าซื้อส่งออกนอก ส่งไปเวียดนามพี่น้อง เป็นควายเนื้อ ควายเนื้อ รับซื้อ ใหญ่บ่ใหญ่บ่ตี ตีแต่อย่ามันบ่ใหญ่พี่น้อง บ่ย้าน ยิ่งใหญ่ยิ่งซื้อดีพี่น้อง ราคาก็ได้ดีพร้อมเด้พี่น้อง ถ้ามันใหญ่ แต่นี่ราคา 30,000 กว่าอยู่พี่น้อง 30,000 เกือบ 40,000 พุ้นละ เขาเจ้าซื้อกัน นี่เถิกนี่ ครับแม่นี่ แม่นี่ แม่มันเพิ่นว่ามันมานได้อันจักเดือนก็ 18 เดือนแล้วเพิ่นว่ามันเป็นแม่มัน แม่มันมันก็ซื้อพี่น้อง เอามาเลยนี่ นี่พี่น้อง ส่งเวียดนาม กำลังลำเลียงมาพี่น้อง มื้อนี้บ่หลาย ควายได้บ่หลาย ตลาดบ่ใหญ่ ตลาดน้อยๆ พี่น้อง หลักเจ็ด บ่คือตลาดโคกเจริญ กุดเรือคำ ตลาดใหญ่เพิ่นซื้อได้หลายอยู่ แต่ตลาดมันตลาดบ่ใหญ่ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ อ้วนๆ สามบ่รุ่นนี้ 30,000 บ่ 30,000 กว่าบ่
เออ สามปลาย
เนาะ สามปลาย ดอนก็ซื้อพี่น้อง โอ้ บักเถิกดอนใหญ่ ไซส์บิ๊กๆ เลย กำลังลำเลียงขึ้นนั่นรถพี่น้อง เพิ่นรับซื้อบ่อั้นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีควายใหญ่ๆ ควายเถิกใหญ่ๆ แล้วมาขายให้เวียดนาม เพิ่นมาซื้อในตลาดเองเลยพี่น้อง ฮ้อยเวียดนามมาเองเลย ฮ้อยเวียด ฮ้อยเวียดมาซื้อเอง แต่ว่าราคาก็ยังคือเก่าล่ะพี่น้อง ราคาเป็นราคาตลาด อันเฮาเอามาขาย ขายได้ก็ขาย ขายบ่ได้ก็เอาเมือพี่น้อง แล้วเพิ่นมารับซื้ออยู่ตลาด บ่ได้ผ่านพ่อค้า มาซื้อเองเลยพี่น้อง แต่ว่าราคามันก็ ช่วงนี้ราคายังต่ำอยู่พี่น้อง มันงัวควายมันยังหลายอยู่ ราคามันก็ยังบ่แพงดอก เพิ่นก็กำลังระบายออกอยู่ งัวแม่
ซ้ำนี่เขาก็ซื้ออยู่
ซ้ำนี่ก็ซื้อเนาะ ฮอด 20 ไปนี่
บ่ฮอด
บ่ฮอดเนาะ ฟัง 16 17 นี่เนาะ นี่พี่น้อง ควายแม่ก็ซื้อ แม่ซ้ำนี่ก็เอาพี่น้อง เพราะแต่ว่าท้ายมันเต็มๆ เพราะว่าช่วงนี้ควายมันก็จะอึดจักหน่อยแล้ว เริ่มอึดแล้วล่ะพี่น้อง ไปขึ้นไป ไปเที่ยวเวียด เคยเห็นเวียดอยู่บ่ แม่ลูกก็เอาเพิ่นว่าพี่น้อง แม่กับลูกก็เอา เอาแต่ว่าอ้วนเนาะ ลูกมันอ้วนเนาะ แม่ลูกก็เอาพี่น้อง นี่ แต่ว่าบ่ได้หลายมื้อนี้ มันตลาดบ่ใหญ่ ตลาดน้อยๆ พี่น้อง ตลาดหลักเจ็ด อันผู้ใดมีอันควายก็เอามาขายได้พี่น้อง มาขายก็ได้ หรือว่าให้พ่อค้าเอามาขายให้ก็ได้ เพิ่นมารับซื้ออยู่ทางตลาดหลักเจ็ดพี่ละ ซื้อทั้งงัวทั้งควายพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นขึ้นควายซะก่อน แล้วจั่งงัวจั่งตามไปทีหลัง ได้เคิ่งรถพอดี ควายได้เคิ่งรถ แต่ว่า เออ เพิ่นว่าตัวไหนมันขึ้นง่ายได้กำไรดีว่าซั่น ไป ตัวนี้สิง่ายได้กำไรอยู่ตัวนี้ เต้นยัดขึ้นรถไปยัง เคิ่งรถพอดีพี่น้อง แต่ควายนี่
มันจะได้มีกำไร เร็ว
เออ ขึ้นยากได้หน่อยติ
เรียกว่าเอางัวมาแล้วบ่ งัวขึ้นแล้วบ่
ไป ไป ขึ้น ขึ้น น้อยๆ ซ้ำเพิ่นก็เอาพี่น้อง
โอ้ ข่อยย่องเพิ่นเอาตีกันนะ
ไป ไป ขึ้นไป
ถ้าบ่แม่นพ่อข่อย ข่อยก็บ่เหย้าดอก
พอดีเต็มล็อก ล็อกกลาง ไป ไป